สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ EX Entertainment Xpress ที่เราจะคัดข่าวเด่นเค้นข่าวฮอตมาเสิร์ฟด่วนแบบม้วนเดียวจบนะครับ เจอกันทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์ 17:40 น.กับผมกีกิรติครับ เริ่มต้นข่าวแรกของเราในวันนี้นะฮะไปที่รางวัลขวัญใจมหาชน Nine Entertain Awards 2017 นะครับหลังจากที่เราเปิดให้โหวตรอบแรกมานะฮะตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนจนถึงเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงคืนนะครับตอนนี้เราก็ได้รายชื่อ 9 ศิลปินที่เข้ารอบสุดท้ายแล้ว โดยลำดับที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับไม่ได้เรียงตามคะแนนโหวตแต่อย่างใด แต่เรียงตามอักษรตัวแรกของชื่อจริงของศิลปินครับ
ขวัญใจมหาชน Nine Entertain Award 2017 คุณเลือกได้ M1 เจมส์จิรายุ M2 ณเดชน์ M3 คชานนทนันท์ M4 หมากปริน M5 เป๊ก ผลิตโชค M6 เป่าเป่า M7 มาริโอ M8 ทอม อิสรา M9 ยาย่า พิมพ์หมายเลขศิลปินที่คุณชื่นชอบ ส่ง SMS มาที่หมายเลข 4111999 ถึงเที่ยงคืนวันที่ 7 มิถุนายนนี้ สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
ซึ่งตอนนี้นะฮะคะแนนของทุกศิลปินนะครับก็ถูกปรับให้เป็นศูนย์แล้วนะครับก็เริ่มต้นโหวตกันได้ตั้งแต่วันนี้นะฮะจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ 7 มิถุนายนนะครับแล้วเราก็จะประกาศผลในวันที่ 8 มิถุนายนนะฮะว่าใครจะคว้ารางวัลขวัญใจมหาชนประจำปีนี้ไปครองกฎกติกาง่ายมากๆครับพิมพ์ M ตามด้วยหมายเลขของศิลปินที่เข้ารอบสุดท้ายนะที่คุณชื่นชอบและส่งมาที่ 4111999 นะครับส่งมากก็มีโอกาสจะทำให้ศิลปินของคุณคว้ารางวัลไปได้มากขึ้นนะครับยังไงก็ส่งเข้ามากันเยอะๆได้เลยนะฮะมาต่อกันที่เรื่องที่หลายคนจับตามอง